สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างเนาะสบายดีไหมเอ่ย ส่วนคุณแม่ก็สบายดีนะคะ ใกล้ๆปีใหม่มาจนถึงปีใหม่ก็เจอทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเนาะ ก็ขอให้มันผ่านไปในปีนี้เนาะ ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้เราเจอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะ นี่ก็ไอยังไออะไรนักหนาก็ไม่รู้ วันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม คุณแม่ก็ ไปส่ง ไปส่งเด็กเมื่อเช้านี้แล้วก็เดินตลาด เดินตลาดแล้วก็นี่แหละมามานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูบ้างอะก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามากดติดตามเนาะแล้วก็กดติดตามทุกวันเลยนะคะ คุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าจนทำให้คุณแม่นี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เอ่อฉันไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไรให้แบบเขาดูเลยนะ แบบไม่มีเวลาแชร์ เอ่อเรื่องที่แบบสำคัญสำคัญสักเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งแหละก่อนที่จะไปหาตาที่บ้านนอกอะเพื่อนๆ เอ่อเด็กๆก็ป่วยนะคะ เด็กๆก็ป่วยเป็นอะไรนะ ตอนนั้นรู้สึกว่า เป็นไข้หวัดนะคะ เพื่อนๆเป็นไข้หวัด พี่คิมเป็นก่อน แล้วก็มาน้องอิมนะคะ พี่คิมนี่เป็นประมาณ สี่ห้าหกวัน พี่คิมเป็นหกวัน พี่คิมป่วยได้ประมาณสี่วัน น้องอิมก็ติดนะคะ พอน้องอิมติดก็ดูแลน้องอิมต่อ พอหายป่วยได้ประมาณ เอ่อ สามสี่วันเราก็เดินทางกลับบ้านนอกนะเพื่อนๆ กลับบ้านนอกก็ กลับบ้านนอกก็มันก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างอะเพื่อนๆ ใครที่ติดตามคุณแม่อยู่ก็จะรู้นะว่าเอ่ออยู่บ้านนอกอะเอ่อเราทำอะไรกันบ้าง คุณแม่ก็จะพยายามลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเออไปนี่เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ เพราะว่าเราไปเราก็มีซ่อมอันนั้นทำอันนี้ ทำอันนู้นมั่งอันนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยมีเวลาแบบ เอ่อเอาคลิปมาลงในวันต่อวันสักเท่าไหร่ ก็คือแบบก็ถ่ายถ่ายไว้แล้วพอพอเวลาเราสะดวกเราก็ถึงจะลงนะเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ คุณแม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แบบว่า อืม เข้ามาติดตามช่องอีนี่แล้วแม่งช้าอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีอะไรแบบตื่นเต้นให้ดูสักเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ ใครที่ชอบก็อยู่ด้วยกัน ใครที่แบบมีลูกเหมือนคุณแม่ก็ อยากให้อยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราก็มีอะไรที่จะต้องแชร์ กันบอกกันนะ แต่ว่าคุณแม่ต้อง ต้องต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูทุกวันนะคะ แต่จะพยายามนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ หลังจากที่กลับมาจากบ้านตา กลับมาปุ๊บไปลง ไปโรงเรียนได้สองวัน ไอ้นั่นมันคลิปอะไรของเขาไม่รู้นะไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆเอ่อเด็กๆไปกลับจากบ้านนอกแล้วก็ไปโรงเรียนได้สองวัน กลับมาก็ ป่วยเป็นไอ้นั่นน่ะเพื่อนๆป่วยเป็นโรคท้องร่วงอ่ะเหมือนกับว่าอาหารไม่สะอาดอะไรเงี้ย อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นอาหารที่โรงเรียนไหมนะเพราะว่าช่วงนี้ ที่เนี่ย เอ่อเขาไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปในโรงเรียนพูดง่ายๆนะที่นี่น่ะเขายังไม่เปิดนะคะคือผู้ปกครองไปส่งเด็กนักเรียนได้เฉพาะหน้าประตูโรงเรียนเท่านั้น บริเวณหน้าโรงเรียนเท่านั้นคือไม่สามารถเข้าไปข้างในได้คุณแม่ก็เลยไม่สามารถที่จะไปสอดแนมอะไรได้เลยนะคะว่าข้างในโรงเรียนนั้นมีอะไรบ้างเนาะอืมก็นางสองคนไปเรียนได้สองวันนางก็เรียงคิวป่วยเลยป่วยก็คือ อ้วก ท้องเสียนะคะก็ประมาณ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะเพื่อนๆอาตีไปสักสองอาทิตย์นะคะก็ลาลาหยุดเรียนประมาณคนละหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อนๆอืม ก็อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนาะเอออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์เนี่ยที่ว่าไปโรงเรียนได้แบบเต็มเต็มวันนะคะ ก็ไปส่งนางเสร็จคุณแม่ก็ไปเดินตลาดเนาะ เดินตลาดก็ ไปเจอเอ่อยายแก่ๆคนนึงแกถีบจักรยาน เอาเอ่อผักตำลึงมาขายคุณแม่ก็ตอนที่คุณแม่เห็นมันก็ไม่เยอะนะผักตำลึงมันเหลือแค่สองถุงอะเพื่อนๆ แต่ว่ามันเป็นผักตำลึงที่มันอ่อนมากยอดมันอ่อนมากแล้วก็ เอ่อ แกขายถุงละยี่สิบอืมคุณแม่ก็เลยเหมาหมดเลยเพื่อที่ว่าให้ยายนะแกกลับบ้านอืมไม่ต้องรอเพราะว่าตลาดบ้านเรามันจะเลิก มันจะเลิกมันจะเลิกประมาณเก้าโมงครึ่งเก้าโมงกว่าๆมันก็เก็บแล้วมันเริ่มเก็บแล้ว คุณแม่ก็เลยอืมเหมาหมดเลยดีกว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเอามาทำอะไรกินแต่ก็คิดว่าเออเย็นนี้น่าจะเอาไปผัด ผัดกระเทียมให้น้องอิมดีกว่านะคะ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะว่า หน้าตาของผักตำลึงอ่ะอ่อนแค่ไหนนะคะอ่อนมากแล้วก็เป็นผักตำลึงที่แบบเด็ดมาแล้วนะคะ นี่นะเพื่อนๆถุงละยี่สิบบาท เด็ดให้พร้อมไม่ต้องเสียเวลาเด็ดเอง อันนี้ถุงที่สอง นะ เดี๋ยวจะเอามาผัดกระเทียมให้น้องอิมกินเย็นนี้ ยอดอ่อนมากนะเพื่อนๆยอดอ่อนอ่อนไม่มีใบแก่เลย อืม ก็ที่ ที่ซื้อนี่คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะกินผักตำลึงนะเพื่อนๆแต่เรานึกถึงว่าเออ ถ้าเป็นแม่เราอะ เอาผักไปขายอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือแค่นี้แล้วก็ต้องแบบมายืนรอจนกว่าจะขายหมดเงี้ย เราก็นึกถึงแม่เรานะถ้าเป็นแม่เราเราจะสงสารไหมเออสรุปก็เลยแบบ อุดหนุนยายไปนะคะก็แกล้งแกล้งต่อยายว่ายายสองถุงสามสิบได้ไหมยายก็หัวเราะยายบอกว่า โอ้ย ยายแทบไม่ได้กำไรเลยแต่ว่าคุณแม่ลืมถามไปว่าผักตำลึงที่เอามานี่เป็นผักตำลึงที่ เอ่อจากสวนหรือว่ารับรับมาขายแต่น่าจะเป็นจากสวนนะเพื่อนๆเพราะว่า คุณแม่ไม่เคยเห็นคุณยายคนนี้มาขายผักเลยนะคะเป็น เป็นคนแบบแปลกหน้าสำหรับเราอ่ะอืมว่าถีบจักรยานมาแล้วก็ เอาจักรยานมาจอดแล้วก็เอาตะเอาเอาเอาเขาแกก็เอากระด้งมาอันนึงเนาะแกก็เอากระด้งมาวางไว้บนเบาะจักรยานแล้วแกก็เอาถุงผักวางคุณแม่ถ่ายคลิปไม่ทันนะคะซื้อเสร็จแล้วเดินหันหลังให้แกแล้วถึงนึกได้ว่าเออเราน่าจะถ่ายรูปคุณยายเก็บไว้ดูนะแบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยเพราะอย่างน้อยเราก็ไม่เคยเห็นแกนะอืม สรุปก็คือไอ้เมนูเย็นนี้ก็น่าจะ ผัดผักตำลึงให้เด็กๆกินนะเพื่อนๆนะเพราะว่าซื้อมาแล้วทั้งสองถุง หรือไม่ก็ ทำเป็นต้มจืดเต้าหู้อ่อนอะไรประมาณนี้มีมีมีสองเมนูเนี่ยที่ว่า เด็กบ้านนี้จะกินนะเพื่อนๆแต่ถ้าทำเป็นต้มจืดเต้าหู้อ่อนพี่คิมจะกิน แต่ว่าถ้าทำเป็นผัดเนี่ยต้องเป็นผัดที่แบบว่าน้ำเยอะๆหน่อยพี่คิมถึงจะกินไม่งั้นพี่คิมไม่กินแต่ว่าน้องอิมเนี่ยน้องอิมเขากินได้ทุกอย่างเขาอะไรก็ได้สำหรับเขาน่ะนะ ก็ วันนี้คุณแม่ก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะอาจจะเป็นคลิปยาวนะวันนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วคุณแม่ก็ทำคลิปสั้นบ่อยๆเนาะวันนี้ก็มาดูคลิปยาวบ้างเนาะ ก็สำหรับเช้าวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะยังไงคุณแม่ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบว่ามากดติดตามชีวิตของครอบครัวเราเนาะ อาจจะ <coughs> ว้าอีหยังนี่พูดพูดแล้วก็เหมือนกับจะไอ อาจจะมีทั้งแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างยังไงก็ ทนทนดูไปนะคะเพื่อนๆอืมรู้สึกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางกลับบ้านนอกอีกแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะพยายามลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say.